สวัสดีค่ะ พี่เล็กจะพาไปดู ทางอะไรสะพาน สะพานทางรถไฟ ทางรถไฟลอยน้ำนะคะทุกท่าน จะพาไป ดูรถไฟลอยน้ำที่ เขื่อนป่าสักนะคะ โคกสลุงอันนี้คือว่าที่พี่เล็กมานี่คือ โคกสลุงจะเป็นสะพานสะพานรถไฟวิ่ง สะพานรถไฟวิ่งลอยน้ำเนาะรถไฟลอยน้ำ ไปเที่ยวกับพี่เล็กนะคะทุกท่าน พี่เล็กจะพาไปเที่ยวนะคะ ข้างล่างสวยนะพ่อน้องเห็นแล้ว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 นะคะทุกท่านเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วนะคะ โอ้ โอ้น้ำแห้งนะพ่อเนาะ น้ำแห้งเนาะ น้ำแห้งนะคะทุกท่าน น้ำแห้งน้ำไม่เยอะเหมือนตอนพี่เล็กมาตอนนั้นเนาะ ตอนนี้เรามานั้นน้ำเยอะมากมาก น้ำเยอะมากมาก โน่นโน่นโน่นนะคะทุกท่าน ไปอีกไปอีกไปโน่นพอไปตรงโน้น ไปตรงนี้เหรอ
มีที่ลงอ่ะ
ไม่รู้ลองลองกลับไปก่อน ทางรถไฟลอยน้ำนะคะ อ๋อ มันมีนั่นไงรถไฟลอยน้ำ
ปกติเขาต้องเห็นเขาโบกมือ
เออ มันมีที่จอดอยู่ตรงข้างๆไงเนาะมันมีที่ลงอยู่ไหมอ่ะ มีที่ลงอยู่ไหม อ๋อมีที่ลงตรงนี้ ลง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 ตรงนี้แหละลงตรงนี้แหละ ไปรถไฟลอยน้ำ สวยไหมคะทุกท่านจ๋า โอ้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  อารันรารันรารันรารัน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  สวยไหมคะทุกท่าน หูฟัง หูฟังหูฟัง หูฟัง ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะพาขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะทุกท่าน ขึ้นไป ไลฟ์สด น่าจะไลฟ์สดได้อยู่เนาะ สวยงามนะคะทุกท่าน สวยงาม <laughs> แต่ดูสภาพพี่เล็กตอนนี้ดูไม่ได้แล้ว เมื่อเช้านี้พี่เล็กไปสอยมดส้มมาเนาะ ไปสอยมดส้มมา เดี๋ยวพี่เล็กจะพาไปขึ้นข้างบนนะคะทุกท่าน อืม แต่น้ำมันแห้งเนาะ น้ำมันแห้งนะคะ น้ำมันแห้ง วันนี้เรามารถนะคะ เราไม่ได้มารถไฟ วันนั้นพี่เล็ก โอ้ น้ำแห้งเยอะมาก น้ำแห้งเนาะ น้ำแห้งเยอะมากๆ เดี๋ยวพี่เล็กจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะ มีรถไฟฝัน เอ้ย มีรถไฟ <laughs> คนเหนือเนี่ยทำไมพูดไม่ค่อยชัดเลยเนาะ มาอยู่กรุงเทพตั้งดนแล้วยังพูดไม่ชัดอีก ระวังอันตรายขณะขบวนผ่านโปรดยืนห่างจากขอบ ขึ้นบันไดไปนะคะทุกท่าน ขึ้นบันไดบันไดบันได เล็กจะพา เอาพ่อไม่ขึ้นมาเหรอพ่อ พ่อ ช่างพี่ชัยไม่ค่อยมากับพี่เล็กเลยอะ ไปไหนไปคนเดียว ไม่รู้ช่างพี่ชัยอายหรืออะไรเนาะ ข้างบนนี่ไล่ได้ไหมเนาะ เขามาถ่ายรูปกัน เขามาถ่ายรูปกันนะคะ ช่างพี่ชัย ช่างพี่ชัยไม่ชอบเดินกับพี่เล็กอะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน รถไฟยังไม่มาเนาะ หมด
ไปแล้ว
หมดยัง
ไปเมื่อกี้เนี่ย
หมดหรือยัง
ยัง
ยังมีอยู่เนาะ ลมแรงเนาะ
แรง
น้ำแห้งเยอะเลยเนาะ
โอ้นะ
น้ำแห้งเยอะมากเลย
ไม่กี่วันนะเนี่ย
เหรอ ตอนนั้นมายังเยอะอยู่เลย
มองไม่เห็นโคน ดินโคนดินเลย
โอ้ย คนแก่ไปไหนก็ยังลูกโอยนั่งโอย โอ้ยนั่นเขาใช้โดรนเขาใช้โดรน โดรน โดรน ใช้โดรนบินเลยเนาะ โอ้ย อืม น้ำแห้งหมดแล้วนะคะทุกท่าน <laughs> ทำเหมือนกับเป็นเด็กกระโดดลงปก อืม อืม ถ้าโทรศัพท์ร่วงลงนี่ไม่รู้ด้วยเนอะ อันนู้นนะคะมันจะเป็นทาง รถไฟ ทางรถไฟลอยน้ำนะคะทุกท่าน มีคนมาถ่ายรูปด้วยถ้าโดนหล่นลงน้ำจะทำยังไงนั่น ลมแรง น้ำแห้งเยอะเลยดูดิ น้ำแห้งเยอะมาก อันนี้คือ อันนี้คือโคกสลุงเนาะ ตรงนี้เป็น อะไรอำเภอ อำเภอโคกสลุงใช่ไหม อำเภอโลกโคกสลุง กว้างสุดลูกหูลูกตา มีปลาไหมเนาะ มีปลาไหมเนาะ อันนี้คือข้างล่างเนาะ กว้างสุดลูกหูลูกตา กว้างสุดลูกหูลูกตานะคะทุกท่าน อุ้ยเขาไม่กลัวโดนมันจะหล่นลงน้ำเลยเนาะ บินไปนู่นโดนบินไปนู่นแล้ว